เป็นตอนที่สี่แล้ว นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูตอนที่หนึ่ง สอง สามก็อยากจะให้ไปดูกันนะครับโดยเฉพาะตอนที่หนึ่งเนี่ยเป็นเบสิกเบื้องต้น ที่ทุกคนต้องทำได้นะครับ Google Form เนี่ยเป็น ตัวที่เป็นอเนกประสงค์ใช้ได้ดีจริงๆนะครับในการทำงานโดยเฉพาะคนทำงานเนี่ย นะครับเอานำไปใช้ในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารต้องการจะสอบถามข้อมูลที่จะทำแบบสำรวจแบบแสดงความพึงพอใจต้องการ ให้เขาอัปโหลดไฟล์อะไรขึ้นมาให้เราหรือแม้กระทั่งไปทำข้อสอบ ทุกรูปแบบเลยนะข้อสอบเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Google Form เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่เหมาะกับการที่จะนำไป เป็นตัวหนึ่งที่จะสอนออนไลน์เด็กได้อย่างดีเลยนะครับก็อยากจะให้เรียนรู้นะครับ วันนี้มาถึงตอนที่สี่เนี่ยเป็นยังไงตอนที่สี่เนี่ย ผมจะว่าด้วยเรื่อง การที่เราจำกัดจำนวนจำกัดวันเวลาในการที่จะตอบ นะครับ สมมุติว่าเราส่งแบบสอบถามไปหรือว่าแบบสำรวจอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยหรือข้อสอบเนี่ย เราอยากจะให้คนตอบ เท่าที่จำนวนที่เราจำกัดว่าเราต้องการให้ตอบได้แค่สามสิบคนสี่สิบคนห้าสิบคนอะไรประมาณเนี้ย เราจะทำยังไง หรือ เราต้องการที่จะให้ตอบภายในเวลาที่กำหนดว่า ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะ คุณตอบได้ภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมแล้วเวลาก็คือ เที่ยงคืนนะครับเวลาเที่ยงคืนเนี่ย เราจะทำยังไง นะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก มันมีวิธีเมนวลคือวิธีทำด้วยมือนะวิธีทำด้วยมืออยู่ตรงไหนตรงนี้ครับตรงตอบกลับเนี่ย ท่านคลิกเข้ามาที่ตอบกลับเนี่ย วิธีแรกเนี่ยทำด้วยมือนะครับ พอถึงเวลาที่ท่านหยุด พอละคนตอบมาถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเราจะเอาสามสิบพอคนตอบสามสิบปุ๊บเราก็มาคลิกปิดตรงนี้เลย ตรงนี้ปิดทันทีเลย ปิดเลย นะครับ ปิดตรงนี้ก็ถือว่าจบกัน นะครับ หรือ เรารอว่าถึงวันที่สิบห้าเที่ยงคืนเราก็รอจนถึงเที่ยงคืน วันที่สิบห้าเราก็มาคลิกปิดตรงนี้ปั๊บมันก็จะปิด แล้วก็เขียนบอกเขาหน่อยว่า เป็นปิดเพราะอะไรอย่างเงี้ยผมเขียนลงไปว่าครบจำนวนที่ต้องการแล้ว ใส่ครับหน่อยนึงอ่าครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะใส่ไว้ให้เขาหรือ หมดเวลา การที่จะส่งแบบฟอร์มแล้วอย่างเงี้ยนะครับได้ทั้งนั้นนะครับเราลองมาดูกันอย่างเงี้ย นะสมมุติว่า ผมปิดปั๊บคนที่เข้ามาเขาจะเห็นยังไง เขาเข้ามาปั๊บเนี่ย เขาก็จะเห็นว่าครบจำนวนที่ต้องการแล้วครับเขาก็ทำอะไรต่อไม่ได้ นะครับ ก็ปิดตานะครับ หรือถ้าเราเปิดเนี่ยเราก็ทำได้นะครับเราเปิดอยู่ก็ทำไป นะก็ทำกรอกกรอกไป นะพอเราปิดปั๊บ ได้เวลา วันที่สิบห้าเที่ยงคืนแล้วก็ปิดปั๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยเขามาตอบ ก็ไม่ให้ตอบแล้วครบจำนวนแล้วหมดเวลาแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเขียนไป นะครับ เราสามารถเขียนบอกเขาตรงนี้ได้นะ นะเขียนให้เขาเข้าใจว่าหมดเวลาแล้ว อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคละแต่ปัญหามันก็เกิดปัญหามันก็เกิด ท่านจะต้องมานั่งรอนะครับ อย่างท่านรับสามสิบคนเนี่ยพอถึงคนที่ยี่สิบเจ็ดท่านก็ตั้งรอว่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพอคนที่สามสิบท่านต้องปิดให้ทันนะครับ ถ้าท่านติดปิดช้านิดนึงคนที่สามสิบเอ็ดดอดมากรอกปุ๊บเป็นปัญหานะครับ ถ้าเราปิด เขาไม่ได้สมัครไม่เป็นปัญหาแต่เขาสมัครแล้ว หรือเขามากรอกแล้วเราไม่เอาเขา เป็นปัญหาใหญ่ อ่า เราก็เลยต้องลำบากมานั่งนะยิ่งวันเวลาด้วยท่านบอกว่าท่านจะปิดนะท่านจะปิดเวลา เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนท่านก็ตั้งนั่ง ถ่อสังขารไปสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนพอถึงเที่ยงคืนท่านก็ค่อยมาคลิก อย่างนี้ครับ ก็ปิดนี่ด้วยมือโอ้โหนั่งรอกันทั้งคืนหลับไม่ได้ถ้าเผลอหลับเมื่อไหร่ ก็ไม่ได้คลิกปิดซะแหละ มันก็เป็นปัญหาตื่นมาก็ ตาโบตาดำเลยแหละไม่ได้นอน <laughs> ไม่ได้นอน นะครับอย่ากันนั้นเลยอันนี้เป็นวิธีปิดพื้นฐาน เรามาปิดแบบอัตโนมัติดีไหม ไม่ต้องมานั่งเฝ้าปล่อยให้มันปิดเอง ตามสิ่งที่เราต้องการ โอเคเรามาเริ่มนะครับทีนี้ปัญหาของเราเนี่ย ที่เราได้ Google Form มาตอนนี้เนี่ยเขาให้เหมือนเราได้ซื้อรถมาเปล่าๆนะสิ่งที่เราจะต้องหาเพิ่มมันต้องหาเพิ่มเพราะเขาไม่ได้ให้มาวิธีการหาเพิ่มก็เหมือนไปติดสเกิร์ตไปติด ล้อแม็กติดอะไรใหม่นี่แหละเขาเรียกว่าติดปลั๊กอินหรือส่วนเสริมนะเสริมเข้ามานะส่วนเสริม เราไปเอาตรงไหน อย่างเรื่องของการปิดอัตโนมัติเนี่ย Google Form เขาให้มาเท่านี้ ด้วยมือเนี่ยคลิกด้วยมือเนี่ย นะที่อยู่การตอบกลับนะครับคลิกคลิกด้วยมือเนี่ย ซึ่ง อัตโนมัติเขาไม่ให้มาเพราะฉะนั้นเราต้องไปหามา เราไปหาส่วนนี้มาเสริมเข้าไป นะวิธีไปหาส่วนเสริมก็คือ นะครับก็ไปคลิกที่ตรงนี้สามจุดเพิ่มเติมเนี่ย คลิกตรงนี้ คลิกปั๊บนะฮะ มันก็จะมีเมนูให้เราก็เลือกมาถึงส่วนเสริมเนี่ยรูปภาพมันส่วนเสริม ก็คลิกทีหนึ่ง รอเขาจะมีส่วนเสริมให้เราเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เราก็ต้องหาส่วนเสริมที่ ที่ที่เราต้องการเช่นเราหาล้อแม็กเราก็ต้องไปหาล้อแม็ก เราก็ไม่ต้องสนใจพวกสเกิร์ตเอาละส่วนเสริมที่เราหา มันอยู่ตรงไหนนะครับส่วนเสริมที่จะหาผมบอกชื่อว่ามันชื่อว่า Form Limiter Form Limiter นะครับ Form Limiter มันอยู่ตรงไหนเราก็หาดูเพื่อนมันหาง่ายถ้าหาไม่ง่ายก็พิมพ์หาตรงเนี้ย พิมพ์หาตรงนี้พิมพ์ว่า Form Limiter แต่ผมเห็นแล้วอยู่ตรงนี้ก็คลิกเอาเลยนะคลิกเอาเลย แล้วมันก็บอกว่าติดตั้งไหมอยู่แล้วอ่ะนะครับก็คลิกติดตั้งนะครับ มันก็อธิบายหลายอย่างเราไม่สนใจหรอกเราขี้เกียจอ่านแล้วก็ต่อไปเลยนะครับ มันก็จะมาถามว่าติดตั้งไปที่ตรงไหนเลือกบัญชีสิเราก็เลือกของเราแหละบัญชีอีเมลเราอะนะอย่างของผมก็ตัวเนี้ยพอดีมันขึ้นไว้ให้ถ้ามันเราไม่เอาตรงนี้เราต้องใช้บัญชีอื่นแต่เรามีอยู่แล้วเราคลิกตัวเนี้ย มันก็ถามว่ามันจะทำโน่นนี่นั่นเยอะแยะเลยอนุญาตไหม อนุญาตอนุญาต คลิกอนุญาตรอครับ รอครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมา เอาละ ไม่ขึ้นสักที นะตอนนี้ฝนตกนะครับ ฟ้าร้องเนี่ยอ้ามาแล้ว นะฟ้าร้องก็อาจจะมีเสียงเข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเสร็จ เสร็จ เราก็จะ อันนี้ เป็นตัวที่เราอย่าไปคลิกถอนนะครับถ้าเราจะถอนค่อยถอนก็ไปคลิกปิดมันนะครับคลิกปิดตรงนี้ปิด มันบังไว้อยู่นะมันเป็น pop-up นะครับ ส่วนเสริมที่เข้ามาก็คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ อ้าวถ้าเกิด เราเข้ามาแล้วไม่เจอทำไงอ่ะมันไม่เจออย่างเงี้ยมันอยู่ตรงนี้ส่วนเสริมทั้งหมดนะครับ พอเราลงส่วนเสริมเราลงครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องลงอีกเราก็ คลิกตรงนี้ถ้าเราจะเข้าเอาละ เราต้องการที่จะ จำกัดคนที่จะเข้ามา ทำแบบสำรวจเราเนี่ยตอนนี้ได้แปดคนแล้วเราเอาสิบคน สิบคนคนที่สิบเอ็ดเราไม่ให้เราจะทำไงเราก็มาคลิกที่ส่วนเสริม ที่เราลงไว้คือ Form Limiter เนี่ยครับคลิกทีนึง แล้วมันก็ถามเราไม่ต้องขอความช่วยเหลือนะครับเราติดตั้งนะ Set Limiter นะครับ Set ไม่ได้ยากอะไรแน่มันมาแล้ว ตรงนี้เราเลือกว่าเราจะ limit ตรงไหนอ่าจำกัดตรงไหนเราก็สามารถคลิกที่เมนูเนี่ย ถ้าเราจะเอาจำนวนอันนี้วัน เวลาตัวนี้จำนวนคนตัวนี้ กำหนดที่ spreadsheet อันนี้ไม่ไม่ต้องไปสนใจเราเอาจำนวนเราก็คลิกตรงนี้ คลิกตรงเนี้ย นะครับ เสร็จแล้วตรงจำนวนเนี่ยมันเป็นทริคอย่างหนึ่ง ในนี้มันเขียนว่า greater than เนี่ยก็แปลว่า มากกว่ามากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะให้ เอาสิบคนเนี่ย เราต้องคลิกเก้านะครับตรงเนี้ยเราต้องใส่เก้าไม่ใช่คลิกเก้าเราต้องใส่เก้า นะครับผมต้องการจบที่ สิบคนผมใส่เก้าถ้าผมการ สามสิบคนผมใส่ยี่สิบเก้าผมต้องการ ห้าสิบคนก็ต้องใส่สี่สิบเก้าลดลงมาหนึ่งคน แล้วมันจะพอดีเพราะมันเขียนแดนมากกว่านะครับ ตรงนี้ช่องนี้เป็นช่องที่ ที่เราจะเขียนอะไรก็ได้ที่จะบอกให้คนทราบอย่างของผมพิมพ์ลงไปว่าครบจำนวนที่ต้องการแล้วถ้าเราไม่พิมพ์อะไรเข้าไปมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับตรงเนี้ย อ่านี่เราครบจำนวนที่ต้องการแล้วครับอ่าใส่ครับนิดนึง เสร็จแล้ว ก็ save ครับ save ต้องการเก้าต้องการสิบใส่เก้านะครับ save ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว save เรียบร้อยแล้วมันจะไม่ให้ save อีกนะครับ เราก็มาลองดูปิดเลยปิดไปเลยนะครับ ตอนนี้เรามีคนตอบมาแล้วแปดคนนะครับคนที่เก้าก็ยังตอบได้อ่ามาลองดู อ่า password อันนี้ผม สอนในรู้สึกจะ ตอนที่สามนะครับการ set password นะท่านก็จะอาจต้องใส่ password เข้าไป นี่ผมตั้งไว้สี่สามสองหนึ่งนะนาย สมใจ สมหวังนะ นายสมใจสมหวังเลขประชาชนอันนี้ก็สอนไปแล้วเมื่อรู้สึกจะตอนที่สาม จำกัดที่เลขสิบสามหลัก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามตัวถ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้อ่าไม่ได้ไม่ได้เขาให้สิบสามส่งก็ยังส่งได้ นะครับก็ยังส่งได้ลองปิดตอนนี้คนที่เก้าแล้วคนที่สิบ คนที่สิบเนี่ยเมื่อกี้เราเขียนเลขเก้านะแต่เขาเราเอาสิบคนเอาคนที่สิบ คนที่สิบ สมศรีนะครับ สมศรี มารุ่ง สมศรีมารุ่ง เลขประชาชนสิบสามหลัก คลิกส่งก็ยังส่งได้ครับ แต่ตอนนี้เราได้แล้วนะครับสิบคนตามที่เราต้องการแล้ว วันมีคนที่สิบเอ็ดมากรอก เห็นไหมครับ ไม่ต้องมานั่งเฝ้ามันขึ้นทันทีว่าครบจำนวนที่ต้องการแล้วครับที่เราเขียนไว้ เพราะฉะนั้น มันไม่ต้องมานั่งรอยี่สิบเจ็ด แปดแล้วเก้าแล้วสิบคนแล้วถ้าคลิกไปทันดันมีคนสิบเอ็ดปวดหัวเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันถึงเวลาปั๊บครบ สิบคนมันก็ปิดทันทีเลย โอเคนี่คือจำกัดที่ ปิดที่ สิบคนนะครับ เอาทีนี้มาดูสมอันใหม่ สมมุติว่า ท่าน จะกำหนดเวลาวันที่เวลา ก็เหมือนเดิมไปเอาที่ส่วนเสริม นะแล้วก็มาเลือก ส่วนเสริมปลั๊กอินท่าน Form Limiter Set Limit นะครับ เพียงแต่เราต้องไปเลือกตอนนี้เราเลือกนับจำนวนเราก็เปลี่ยนเป็น คลิกเมนูลงมาแล้วก็เลือก วันและเวลานะครับวันและเวลา พอถึงวันเวลามันก็จะ มีให้เราเลือกว่าเลือกวันเลือกเวลาเอาเลือกวันก่อนคลิก สมมติว่าเราจะให้ส่งวันที่สิบห้า หมดเขตวันที่สิบห้า นี่ครับวันที่สิบห้าเดือนห้าปีสองพันยี่สิบ เซตเวลาด้วย เซตเวลาถ้า มันก็จะมี เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม อ่าผมจะเอา พี เอ็ม เพราะผมจะให้เขาส่ง เวลา สิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยงคืน เที่ยงคืนเอารุ่มมารวยหน่อยเอาสักกี่นาทีมันจะมีขยับให้ทีละห้าละห้า นะครับเอาสักเที่ยงคืนห้านาที เนี่ย วันที่สิบห้าเที่ยงคืนห้านาทีอันนี้คือ พี เอ็ม นะครับก็ โอเคไหมโอเคคลิกที่ตั้งค่า set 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 ติดตั้งเสร็จ เสร็จแล้วอันนี้เราเขียนไว้ว่าครบจำนวนที่ต้องการก็ต้องแก้ใหม่ต้องบอกว่า หมดเวลาอ่า หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ แล้วก็เซฟ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ รอตัวนี้มัน จะขึ้น เป็นสีจางอย่างเงี้ยนะ มัน เลื่อนๆไปก็จะกดไม่ได้ก็แสดงว่าเซฟแล้ว แค่นี้นะครับแบบสอบถามเราก็ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วว่า จะ ไปปิดเอาวันที่สิบห้าเที่ยงคืนห้านาทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตรงนี้ท่านอาจจะ งงว่าทำไมไม่ไม่เกี่ยวนะครับเพราะอันนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าถึงจะเปิดไว้ก็ มันต้องเปิดไว้อะโน่นพอถึงเที่ยงคืนมันถึงจะปิดนะครับต้องเปิดถ้าตัวนี้ปิดไม่ใช่นะครับตอนนี้ยังเปิดอยู่โน่นวันที่สิบห้า วันที่สิบห้าเที่ยงคืนห้าทีมันจะมาปิดให้ท่านอัตโนมัติท่านไม่ต้องคอย ท่านไปทำอะไรอยากนอนก็นอนไป เป็นไงครับ ง่ายๆอันนี้คือกำหนดจำนวนหรือวันเวลาในการที่จะรับแบบสอบถามแบบ สำรวจแบบพึงพอใจหรือแบบ สำรวจข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเควันนี้ตอนที่สี่ ก็คงเพียงเท่านี้เดี๋ยวท่านค่อยต่อตอนที่ ห้าตอนที่ห้าก็จะว่าด้วยการทำข้อสอบหน้าการทำข้อสอบต่างๆนะครับว่าทำยังไงมีข้อสอบตั้งแต่ทำข้อสอบแบบเลือกตอบจะยังไงแบบอัตนัยแบบถูกผิดแบบจับคู่ทำยังไงนะครับโอเคครับ วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ